ซื้อเป็นขวดให้ลูกเดี๋ยวไปซื้อเป็นขวด
ไม่เอาจะกินน้ำสด
โอ้ ดีไหมล่ะดีไหมล่ะดีไหมดีไหมดีไหม
โอเคน้ำตัวเองแล้วกัน เอากินน้ำมาป้าไปก่อนก็ได้ ลมเหนือตรงนี้ไหมเหรอ ไม่อะไรตรงนี้มีจริงวะมีมีมี
ล็อกรถหรือยังล็อกรถยัง
รอแล้วครับ ลงอยู่กัน รอรถขวานะครับ ไม่รอรถขวา
มีรถจากขวา
โอเคไปเลย
ไม่ชอบมันจะเล่นแบบ เรียบๆ
ไม่ระวังขานะครับ
ครับครับ มีแล้วมะม่วงเราก็มีแล้วลูก
ไม่กินรถไหมเราไปกินที่ร้าน ซื้อไปกินรถไหมร้านข้างนอก ที่ร้านเหรอ เอาเดี๋ยวเราพา เอาเขาทำสัญญาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
โทษค่ะ บอยอยู่นี่เหรอ
อันนั้นนี้มันไม่ได้ปิด มาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้ว
เขาเขาน้อยใจโมเอไม่มาสักที
มาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้ว มาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วมันปิดตั้งนานแล้ว
ครับ
มาแล้ว โมเอ้มาแล้วที่เนี่ย มันปิดตั้งแต่โมเอ้มาแล้วที่เนี่ย
อ๋อเหรอ ปิดตั้งแต่ก่อนโมเอมา มาอยู่
ไม่ใช่ล่าสุดนะ ล่าสุดล่าสุด ล่าสุด ว่าอะไร
นะทำไมอะแต่
ทะเบียนหนึ่งสอง
ไม่เท่เลยฮ่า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 ดีกว่า
ไม่ว่านะ
อืม
โอ้ my god แล้ว
มึงไม่อยู่ ดูไม่ได้ นี่ล่ะ มีตอนเด็กๆมีอยู่บ้างตอนเด็ก แต่ตอนโตไม่ค่อยมีแล้ว
อ่า
ช้าช้าๆดิ
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
มี
เริ่มเริ่มตอนเด็กๆ
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
อันนี้อันนี้
มันเยอะอยู่นะ
เมรถไฟฟ้าโมเอรถไฟฟ้า ทำไมสั้นจัง ฮะ
เดี๋ยวใช่ไหม
ทำไมมันสั้นจัง
สั่งให้คุณชายป้อนให้ถึง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะทำไมอะแต่
ทะเบียนหนึ่งสอง
ไม่เท่เลยฮ่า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 ดีกว่า
ไม่ว่านะ
อืม
โอ้ my god แล้วลูก
รวยเลยนะถ้าพ่อแม่กันจนตายเลยนะ
แล้วเขาก็ไม่เข้าเขาก็เข้าโรงเรียนวัด
ใช่ถ้าไม่มีเงินก็เข้ารัฐบาล แต่เราก็เหมือนซื้อสังคมให้ลูก
มันมันไอ้ช่วงต้นๆอย่างนี้แหละนะ พอไปสักสักจบป หกแล้วอ่ะนั่นแหละไปสอบต้น
มันต้องวางพื้นฐานให้เขาดีๆอนุบาลประถมเนี่ยคือพื้นฐานที่ดีที่สุด
ใช่
ถ้าใส่ใจต้องใส่ใจตรงนี้ ไปใส่ใจทีหลังตอนมัธยมแล้วไม่ทันแล้ว พื้นพื้นฐานสำคัญ อันนี้ช่วงพื้นฐานมันดีมากเลย เดี๋ยวพอมัธยมก็จะเริ่มปล่อยละเขาจะคิดอะไรก็เรื่องของเขาละ
เราก็เรียกว่าคนเอาใจใส่
ไหน อ่า ไปแล้วเร็ว พูดเร็วเร็ว